ฮะทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีทุกทุกคนว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศชงบ้านญากันยินดีตอนรับวันนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก้าก็เฮ็ดไลคลิปละก็ไม่ได้รีวิวเฮอพี่น้องเบิ้งเทียงหน้ามารีวิวเทียงหน้าวันนี้นะนี่บรรยากาศก็ตอนเทียงเทียงได้วันนี้ก็ได้เทียงหน้าก็สีประมาณนี้ ชาวผู้ชายน้อยก็เล่นไปเล่นมาอยู่เล้นี่กะทับมะกอทางปลาปลามุนทับมะกอเอามะกอมาเมื่อวานนี้ชองเป่าหรือว่าชองกระชอบเด้นี่โอ้มาทับเฉยเลยที่น้องเมย์ไปนี่ชาวผู้ชายน้อยก็เล่นไปเล่นมาอยู่ อ,อันนี้กะมองกะย่ำมแรลงมากกะพ่ดิเชื่อมมงนี่เช้ออาก็ไปยาำกะพอได้อยู่ได้กินอยู่เลยนี่นบรรยากาศเท่งให้เทงหน้าพี่น้องเอฮ้ยอันนี้กะจะมีน้ำสร้างบาดาลน้ำได้นี่ก็คือเท่งหน้ามีน้ำสร้างมีน้ำใสอยู่นี่ได้ย่ำแรงกะชุบน้ำเอา นี่สาวผู้ได้น้อยกัสาวผู้ซิมรอบๆนี่ก็จะเป็นเฮอหน้าเลยนี่เข้ากับเคียวงามแล้วเด้นี่ถึงหน้าอันนี้ก็คุกมาซิดาเฮอ,อหน้านี่ก็เข้ากับหากระเคียวเด้มันมี เดียวรอบๆนี่ก็มีกุกมะพร้าวแล้วก็กุกมะเขียบนั่นนี่ก<ม>ุกมะเขียบก็บลายอยู่ได้ลายกุกอยู่ลายป้ายามีป้าฟักขะหรือว่าป้าฟักเน่าเอิ้นมีคือเดียวได้นี่มีกุกมะเก่งน้ำนี่พรูรอบทิ่งนี่ นี่กุ้งมยมเครื่องปูกกลายอยู่ด้วพี่น้องเอ้ยแถวรอบๆนี่ก็เครื่องปูกกลายนี่มาเกียบด้ว่าทางไทยเอิญน,น้อยหน้าบ่คือสิประมาณนั้นอันนี้ก็แถวนี้ก็นี่เป่งบริเวณแถวนี้ละ่ะนี่กุมงมนาวนี่มะนาวก็เป็นว่าเป็นดกอยูไ่ได้ บันนี้กะเลาะไปแถวนี้ละแถวแคมนี่ก้อนฉี่ขึ้นไปเบิ่งทางทึงได้กุ้งมะเกียงมีกุ้หม่อมมีโอ้หลายเของปูนะมีปลาโกยนำรอบๆไปทางทางนี้กะกุ้งมะเขียบกะปลากุ้งมะเขียบกะลายอยู่ได้นี่ ดีมาเข็บกะกุ้งมามีอีกนี่กะแล้วก็อันนี้ก็มีกุ้งมาไข่กุ้งม,มะพร้าวกุ้งมะมวงนี่โอ้ยหลายเครื่องปูกอะไรเตะตะข้าวเอราะเตะเก้านี่ ปุกมาไม่ดูก็มีนี่นะบันน้กาสีฟ้าขึ้นไปบึงทั้งทึ่งทั้งทึ่งเท่ง,ทงพละนี่กเ้าก็ขึ้นเท่งไปเลยวนี่โอ้ร้าวอย่งนี้ร้าวละแรงฟ้าไม่มีฮับประกันไปเลยนะละเรารอบมันน,น่กานี่โอ้นี่อูน้นี่ตีรถเก่า,าตีรถเก่านี่เอามาเอ็ดใช้งานเอ็ดอู้เอ็ดอู้นางบน ขี้ก็ได้อยู่ได้ี่อันนี้ก็เสียงเพชรเป็นเห็ดได้ขึ้นมาเบิ่งทางทึ่งเด้พี่เอ้ยขึ้นมาฮอและกันมีใบอ่อเทงเอิดเอาเทางนอกเอาเบิ่งทางในเลยบ้านี้โอ้นี่ทางในเทงเทงหน้าได้มันมีห้องห้องนอนเพิ่มอันนี้ ทางห้องทางห้องทางห้องห้องที่สองอันนี้ก็ทางห้องห้อง,ห,องห้องที่สามนี่ที่สี่แล้วก็มีอันมีบ่อนอันเฮ็ดกินบน่อนมีเตาไฟได้นี่นแล้วก็มีซาน,นอีอุนน้ำนี่อันนี้ก็มีตู้ บ่นไว้เคืองไว้โทนี่โอ้โ้ได้หนูวะนะ้าผููไทน้อยถือหนูมากต้องนอนด้านในก็จะมีมุงนี่โอ้มืดได้ทางในนี่ี่้าผู้ไทน้อยไปก้าไปแล้ว มานี่กับลงมาลุมนี้อันีก็จักตะชานวีได้บัดนี้นะอยู่หน้าอยู่ห้อยู่หน้าก็ชานได้เว่าอยู่เฮือนเก่ามีเฮือนชานได้กลําด้อยู่บ้านเฮือนชานวีอยู่ดีมีเฮือนดูมอเขาว่าําบเพิ่นเาอันนี้ก็อ่าอยู่หน้าที่ชานวีนี่จักตะเสียงเพิ่นจักตะอยู่ มันเองสารแล้วไวตางง่ายอีกผู้ได้บ่สิลงเชิงเลยกว้งางเลยผสมเลยอ,อือข้าววันนี้เหล็กเยอะเราะนี่ตอนนี้กับแสงเพชรเพิ่งกัดเฮ้สารก้อนละได้นี่สารนี่คนละอันคอยกับยังท่านสารนี่ได้ดีน มานี่ก็เริ่มซานกันเลยบาน้กาอันนี้ก็จะเป็นไม้ดำมันี่ดำวีนี่ก็ตอกซานไปตอกยาวๆด้วเตอกได้พี่อย ก็ต้องโน้นแน่กู้ได้ดี เพลงเนาะโกมกระไปเลยเนาเนียเกี่ยวได้หลายแล้วกนเร่าส ดูเดีใหทีมานี่มันไม่กมีูจัดัม่อเจบสาผู้ชายองเราเฮ็ดือดีนะก็อโอ้ขึ้นมกิมโกเม่ลยสบายดีพี่น้องว่าแล้วมั้ โอ้ยอยากพูดให้น้อยการมีสบายดีกล้องดูเลยดีที่น้องน้ำมัอีกโกบก้อนด้สารออนแล้วกับสิประมาณนี้นี่เสียงเพชรพื้นสาดได้โอ้งามเลยพืน้นสาดนะนี่สาดวีแล้วแล้วก็เพิ่งกับไปเห็ดไม่คาดอีกดูนะเอยากพได้น้อยฉะนั้นกินมกกอ้ออยู่โอ้ไม่คาด พอได้ห้ามน้ำได้กะไม่ได้ถึงเฮ็ดคักที่พอได้ห้ามอันนี้นะกะเฮ็ดคักนี่โอ้หม้อไม้กลุ่มเฮ็ดนี่อันนี้ไม้ไม้ชังไพรไม้ปองกะมีงามปลืกก้มกะพอเฮ็ดพอได้หา้ามไปชี้ได้ฝุ่นตกหักกระยาพน้องเยนะใกล้ขากรีนไม่ข้านกะท่าแล้วแล้วกะลานชายกะมาห้ามน้ำเราได้อ่าลองไม่ข้านคุณเอ๋อ

Để em chàng gái mình chụp nhỏ nhỏ Này Giờ này, mò nhộm quay ơn mò nhôm ở nè Cả tăng ơn chắc ơn Ơn như cả mì hủ đấy Có không con, con

เอาหมดในกับมืดอยู่หนังนี้ก็้อมเว็นอยู่ยังมืดชั้นมีกล้อดีนี่ก็อายเพิ่นเป็นเดียวหาบขึ้นได้คนละหาบคนละหาบคนละหาบสันกาคลิปนี้กล้ชิคอจบเพลงเท่านี้ได้ คอฝากไว้ชํนนี้กขอความเข้าใจที่เบึ้งคลิปของเบญ้าแต่ต้นจนจบก็ไว้พบพอกันในคลิปวิดีโอหน้าหรือโอกาสหน้ากะจงมาพบพอกันใหม่นะสบายดี